สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึงแฟนเพจหัวหน้าจร CATซิ่งนะจ๊ะอ่ะตามสัญญาค่ะทุกคนค่ะว่าวันนี้จะมา ถ่าย การทำงานของหัวหน้าจร๊ยจ้า หลังจากที่เมื่อวานก็ได้ ขุดไปบ้างแล้วเนาะได้เกินครึ่งค่ะ ได้เกินครึ่งทางแล้วได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าของเมื่อวานนะคะเมื่อวาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวันนี้ก็มาต่ออีกค่ะ อีกประมาณสัก ชั่วโมงหรือสองชั่วโมงอ่ะก่อนเที่ยงน่าจะเสร็จก่อนเที่ยงค่ะทุกคนค่ะนี่หัวหน้าจร๊ย กับการชักล่องและมีปีกพิเศษอันคมกริบนะคะทุกคนค่ะอ่าเลยทำให้งานของหัวหน้าจร๊ยไปได้เร็วพอสมควรเนาะอ่ะป่ะเดี๋ยวจะเพิ่งจะพาเดินไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะส่วนแล้วส่วนฝั่งทางนี้นี่ทางนี้ค่ะ นู่นทางนู้นก็คือที่หัวหน้าชักล่องมาเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งทางนั้น นี่ก็คือตามแบบที่เจ้าของว่าจ้างผู้ว่าจ้างเนาะท่านได้ทำไว้แล้ว ส่วนตรงนี้ก็ขุดหลุมลงไป นี่มีน้ำออกซึมๆด้วยจ้า อันนี้ตอไม้ที่ เอ่อขุดเมื่อวานนะคะ ทุกคนคะหนูตอไม่ใช่น้อยนะคะ ใหญ่มากเลย จะพึ่งว่าใหญ่มากเลยเลยค่ะ ทุกคนค่ะอ่ะส่วนทางนี้หัวหน้าจร๊ยก็ ทำหน้าที่ของเขาไปอ่า เราก็จะเดินตามหัวหน้าจร๊ยไป เนาะทุกคนค่ะ หัวหน้าก็ทำไป โอ้โห ใจ ใจต้องนิ่งนะหัวหน้านะ อย่าให้มันเบ้วนะ <laughs> อย่าให้มันเบ้วนะคะ เอาเอาเอาตรงๆ เอานิ่งๆตรงๆสวยๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่หัวหน้าจร๊ยก็ ไม่เห็น แต่เมื่อวานก็มีบ่นนะบ่นปวดเอ็นคอ บ่นปวดเอ็นคออยู่ค่ะทุกคนค่ะว่ามันเมื่อยค่ะว่านะ อ่ะอดทนเอานะคะ หัวหน้าจร๊ยค่ะ ชีวิตต้องสู้นะคะ เจ๊พึ่งเป็นกำลังใจให้ค่ะ ทักทายไปถึง เอฟ ซี ทางไกลในต่างแดนนะคะ ทักทายไปถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะ แล้วก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊พึ่งด้วยนะ นะคะ เพื่อจะได้ เอ่อได้ติดตามได้ทุกคลิปเนาะท่านใดที่ติดตามไปแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ส่วนหัวหน้าจร๊ยก็ น่าจะเสร็จตรงนี้ น่าจะเข้าบริษัทเลย คงจะยังไม่ได้ไปไหนนะคะ คงจะ คงจะไปดูงานก่อนไหมหรือยังไง อันนี้เจ๊พึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะคะ มา ไป เราก็ขยับขยับไปหาเขาไปเรื่อยๆ ปุ้งกีติดปีกของ เราก็ใช้งานได้ดีพอสมควรเนาะทุกคนทุกท่านค่ะ ทุกท่านเห็นด้วยไหมเนาะเจ๊พึ่งก็เห็นด้วยนะดูว่า มันไปได้เป๊ะพอดีพอดีเลยค่ะ อืม นี่ เขาเริ่มสวยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เนาะ เพราะว่า เมื่อวานเมื่อวานขัดขัดสนิมค่ะ มันก็จะเป็นขรุขระบ้างนะ แต่แต่วันนี้ เรียบเลยค่ะ เรียบเป็นแบบแปลนไปด้วยกันทั้งหมดเลย สวยงามค่ะ ทุกคนค่ะเนาะเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกับเจ๊พึ่งไหมเจ๊พึ่งว่าก็มันก็โอเคเนาะทุกคนค่ะ นี่สำหรับปุ้งกีที่หัวหน้าจร๊ยและพี่ช่างเบิ้มเป็นผู้ออกแบบนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะ ก็ มันเพื่อจะได้สะดวกกับการ ทำงานเนาะกับการใช้งานหน้างานของเรา เราก็ต้องพลิกแพลงหาอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะอ่ะเป็นกำลังใจไปให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดที่ทำงาน วันในวันอาทิตย์นี้ก็ส่งกำลังแรงใจให้ เอฟ ซี ได้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ สู้ๆนะคะ และก็ส่วน ท่านใดที่เป็นวันพักผ่อนใช่ไหมวันนี้วันอาทิตย์เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้พักผ่อนอย่างมีความสุขค่ะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมากนะคะ ทุกคนค่ะ เรื่องบางเรื่องวันนี้เราแก้ไขไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็อาจจะแก้ไขปัญหาได้เนาะ ก็วางบ้าง <laughs> เหมือนเจ๊พึ่งบางทีก็วางบ้างค่ะ ทุกคนค่ะ วาง เพราะว่าได้อยู่กับเราเดี๋ยวมันหนักไงมันหนักเกิน เอาข้าวมาส่งหัวหน้าจรอยนะคะหัวหน้าจรอยกินข้าวข้าวเช้าน่าจะข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยงเลยแหละค่ะทุกคนค่ะอันนี้กินเผื่อเผื่อเที่ยงไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ห้าโมงห้าโมงเช้าแล้ว ก็ถ้ากินตอนนี้ก็คงจะลุยลุยให้ลุยยาวให้เสร็จเลยเนาะ อ้าว สุดจัดไปเรื่อยๆค่ะเป็นกำลังใจให้หัวหน้าจรอยไปพร้อมๆกันนะคะทุกท่านค่ะก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าใครมาบ้างแล้วหรือเปล่าเฮียสาน่าจะเข้ามาแล้วนะทุกคนค่ะเพราะว่า เราอยู่ปากทางเข้าบ้านของเฮียสาเนาะมันก็เฮียสาคงจะเข้ามาแล้วแหละค่ะทุกคนค่ะส่วน ตอนจะเพิ่งเข้ามาเหมือนเห็นรถพี่ตุงอ่าพี่ตุงสงสัยพี่ตุงจะเข้ามาเหมือนกัน ส่วนเจ้าเอ็กเพิ่งจะออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้แหละจ้ะ เอออะ ก็ หลายๆท่านก็ อ่ายูทูบเบอร์ก็เข้ามาแวะเวียนมาเยี่ยมมาเยือน ยังไม่เห็นไร้สังกัดนะคะไร้สังกัดยังไม่เห็นมาไม่รู้ไปไหน หัวหน้าบอกว่ายังไม่เห็นไร้สังกัดมาค่ะว่า เดี๋ยวก็มามั้งเนาะ ระยะทางที่เหลือก็เดี๋ยวจะเพิ่งพาขึ้นไปดู เหลือจากด้านหลังของกีนี่ก็คงจะไปถึงตรง ตรงทัลเลอร์นู่นนะจ๊ะทุกคนค่ะเห็นไหม นู่นน่ะ ถึง ก่อนถึงทัลเลอร์สิเพราะว่ามันจะต้องเป็นสระเนาะเป็นสระ ก็ไม่ไกลนะคะเหลืออีกประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อยเมตรไหม ประมาณนี้แหละค่ะสองร้อยเมตรหน่อยๆ บวกบวกไปแล้วนะคะน่าจะประมาณนี้แหละค่ะ เออก็ใกล้ ใกล้จะ เสร็จแล้วใกล้จะเสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วทำไปหัวหน้าโจย <laughs> จัดไปไม่ถึงไม่ถึงสองวัน กับการ ชักล่องเออชักล่องให้มันเป็นคล้ายๆคลองคล้ายๆคลองไส้ไก่เล็กๆเนาะเออนี่แหละก็สวยงามอยู่ค่ะ ก็ถูกคงจะถูกตากรรมการแหละเพราะว่าไม่เห็นท่านกรรมการตีอะไรนะคะทุกคนค่ะเห็นแต่กรรมการท่านยิ้ม <laughs> เอ้ยอะ แสดงว่าดินตรงนี้เขาจะเอาให้สูงกว่า ให้สูงกว่าทางนี่แน่นอนค่ะ ทุกคนค่ะ เออ ไอเดียเขาก็ดีนะคะ คือเขากั้นไม่ให้ ไม่ให้อะไรเข้าไปตรงกลางที่เขาเว้นเอาไว้ สำหรับ เขาน่าจะปลูกอะไรสักอย่างเนาะ เออ ก็โอเคอยู่นะคะ ทุกคน เพราะดินเขาสวยมากเลยอะ อ๋อ สวยงามอร่ามตาเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยเรื่อยไปนะคะ ทุกคนคะ แล้วเราค่อยเจอกันใน ไลฟ์สดไหม <laughs> แล้วในไลฟ์สดก็ได้เนาะ แล้วค่อยเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ